ปู่ท่านบอกว่าปู่จะเอาทรัพย์สมบัตินะมากองต่อหน้านี่คือเป็นที่มาของคำว่าปู่สั่งรวยและตั้งกบัตรนั้นผมก็มีความเจริญมาเรื่อยๆสร้างอาสมเนี่ยหมดเงินไปห้าร้อยกว่าล้าน
โอ้โห ฤาษีเณรพอจะเล่าเรื่องของปาฏิหาริย์
คนที่เอาเหรียญไปใช้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ย นะบางคนเนี่ยเครื่องบินตกยังไม่ตายเลยนะ เอาปู่ไปเนี่ยไปแฝงไว้ที่โรงงานที่ทำธุรกิจนะนะเกิดไฟไหม้โรงงานไหม้ตั้งแต่ข้างนอกไง แต่มันไม่ไหม้เข้าถึงข้างใน มองไปเห็นว่ามีปู่อะยืนพัดอยู่
ไปถึงแล้วเขาเบรก เขาเบรกใช่
เบรกกระทันหันเลย
เบรกกระทันหันเลยไอ้ฝั่งท้ายก็รถบรรทุกไอ้ฝั่งนี้ก็รถกระบะทำไงล่ะทีเนี้ย
เขาทำไงล่ะพี่แบบนี้
ผมก็ร้องบอกปู่เลยปู่เรียกปู่ลั่นเลยผมอยู่กลับกลายเป็นว่าไม่ชนเลยนิดเดียวเอง
ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องตามรอยสตูดิโอกันไว้นะครับบางคนเข้ามาดูคลิปอย่างเดียวแต่ไม่ได้กดติดตามเนี่ยอาจจะพลาดคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆจากช่องของเรานะครับแล้วก็รายการเรื่องนี้ต้องรู้ต้องบอกว่าเรามีเรื่องราวอีกมากมายที่คุณอาจจะพลาดไปถ้าไม่ได้กดติดตามนะครับส่วนใครที่อยากจะเป็นผู้สนับสนุนใจดีนะครับช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้คุณสามารถสนับสนุนได้ครับเพื่อผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปอย่าลืมกดติดตามช่องกันนะครับ วันนี้รายการเรื่องนี้ต้องรู้ครับเดินทางมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับด้านหลังของผมคือปู่ฤาษีพรหมเมธครับปู่ฤาษีพรหมเมธเนี่ยหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วครับเพราะว่าท่านเนี่ยให้โชคลาภนะมีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่สามสิบล้านมาแล้วแต่เร็วๆนี้ครับที่นี่จะมีการจัดสร้างเหรียญวัตถุมงคลที่มีชื่อว่าปู่สั่งรวยครับวันนี้ฤาษีเณรครับจะมาบอกเล่าครับว่าทำไมต้องมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับแล้วทำไมปีนี้นะครับถึงเป็นปีที่พิเศษกว่าทุกครั้งเพราะมีเหล่าพระเกจิอาจารย์มารวมกันเป็นจำนวนมากนะคุณผู้ชมไปหาคำตอบในเรื่องนี้ต้องรู้วันนี้ครับ ก่อนหน้านี้เคยคุยกับฤาษีเณรครับผู้ที่เป็นผู้ที่จัดสร้างที่นี่มีเรื่องราวอัศจรรย์เกิดขึ้นมากมายวันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าจะมีการจัดสร้างวัตถุมงคลครับชื่อรุ่นว่าปู่สั่งรวยสวัสดีครับฤาษีครับ
จะเจริญสุขจ้ะ
ทำไมจึงจัดสร้างขึ้นมาเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ที่นี่ก็มีการจัดสร้างวัตถุมงคลมาตลอดนะแต่ว่าเหรียญ
อ่าใช่ คือจัดสร้างเนี่ยจัดสร้างทุกปี
อืม
นะในงานวันไหว้ครู
ครับ
พูดง่ายๆว่าปีละหนึ่งครั้ง
อืม
นะที่มีการจัดสร้างเฉพาะลูกศิษย์ที่มีโอกาสมาไหว้ครู
อืม
นะแต่ว่าในปีนี้ที่เราจัดสร้าง เป็นรุ่นปู่สั่งรวยเนี่ยมันด้วยมีสาเหตุอะไรหลายๆอย่างไหนจะเกิดเหตุการณ์บ้านเมืองอะไรเยอะแยะมากมาย
อืม ครับ
นะคนต้องการกำลังใจมีคนศรัทธาปู่
อืม
นะเราก็เอาปู่เป็นกำลังใจให้เขา
อืม
นี่คือเหตุผลในการจัดสร้างในนิมิตเนี่ยปู่ฤาษีพรหมเมธรุ่นนี้เป็นปางมหาเถรนั่งชันเข่าเหมือนกัน
อืม
นะแต่ว่าสิ่งที่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยคือคำว่าปู่สั่งรวยเนี่ยคือว่าหน้าตักองค์ปู่เนี่ย
อืม
นะดังดังที่เห็นเนี่ย
อ่านี่นะคุณผู้ชม
จะมีหีบสมบัตินะจะถือถุงเงินนะเพราะว่ารุ่นนี้ว่าปู่สั่งรวย
อืม อ่า ตามชื่อเลยนะ
อ่าใช่
ปู่สั่งรวย
ถ้าเราสังเกตเหรียญรุ่นนี้เห็นไหมข้างบนจะมีพระพุทธรูปเลยนะ
อ่านี่
จะมีองค์พระด้วย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเหรียญเนี้ยถือว่าบูชาอย่างเดียวแต่ได้สามอย่าง
อืม อืม
นะหนึ่งปู่ฤาษีพรหมเมธ
ครับ
สององค์พระหลังเหรียญยังมียันโสรสมงคลอีกเป็นยันใหญ่ยันครูใหญ่
อืม อืม
ที่เอาไว้เสริมดวงพลิกดวงกับชะตาคนเราอย่างที่บอกไงว่าขาดอะไรก็ขาดได้
อืม
แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือกำลังใจ
อืม กำลังใจนี่สำคัญนะฮะ
อ่าใช่
หลายๆคนน่าจะยังไม่ทราบครับว่าปู่ฤาษีพรหมเมธท่านเป็นใคร
มีอยู่วันหนึ่งผมก็ฝันฝันว่าปู่ฤาษีพรหมเมธเนี่ยจะมาอยู่ด้วยท่านว่างี้ไอ้เราก็ไม่รู้จักว่าเอ้ยใครเราก็นึกว่าคือในสมัยตอนเราเด็กเนี่ย
ใคร อืม
ในสมัยเรายังมันยังไม่มีโซเชียลใช่ไหม
ครับ
เราแยกแยะไม่ออกว่าคำว่าฤาษีกับผีอะไรพวกเนี้ย
อ่า
มันเหมือนกันหรือมันแยกจากกันเราก็นึกว่าเป็นผี
เออ อยู่ๆจะมาขออยู่ด้วย
อ่า
อืม แล้วตอนนั้นท่านทำยังไงครับ
คือครั้งแรกเลยเนี่ยผมก็จุดธูปเลยกำมือหนึ่ง
ครับ
ปากกลางแจ้งเลยบอกว่ามึงมาทางไหนกลับไปทางนั้นเลย
อืม
คือไม่เอายังไงก็ไม่เอานะแต่พอดีมันป่วย
อืม
นะอยู่ดีล้มป่วยเลยเนื้อเนี่ยมันแตกทั้งตัวเลยแตกเหมือนกับดินท้องนาที่
แตกเหมือนมันเป็นเกล็ดๆเลยเหรอ
อ่าใช่
โอ้โห
มันแตกเลยแล้วมีเลือดซิบออกมาน้ำเหลืองไหลเต็มตัวเลยปู่ฤาษีพรหมเมธเนี่ยมาเข้าฝันอีกทีนึงจะให้เราอยู่ด้วยได้หรือยังไอเราก็บอกว่าถ้าให้อยู่เนี่ยจะช่วยใช่ไหมว่างี้ก็บอกว่าอ่ะก็จะช่วยอ่ะเราก็บอกว่างั้นผมอนุญาตให้อยู่แล้วกันนะท่านก็เอามือเนี่ยล้วงมาเนี่ยอย่างเงี้ยถูอย่างเงี้ยแล้วหยิบเป็นเหมือนยาลูกกลอนสีดำเนี่ยยัดปากเราในฝันนะ
ในฝัน
เออในฝันนะอันนี้คือฝันจริงๆเลย
อืม
พอยัดยัดในปากเราเนี่ยเราตื่นเลย
อืม ตื่น
เราตื่นแล้วเราลุกได้เลย
ก็คือสิ่งที่เห็นมันคือในฝันนะ เอายาเม็ดสีดำยัดเข้าไปเนี่ย แต่ตัว ตัวกายเราจริงๆก็คือตื่นเลย
แล้วตื่นมาเนี่ยเราสามารถลุกขึ้นมาได้เลย
คือหายเลย
อ่าแต่แต่ก็ไอ้ที่เป็นอยู่ก็ยังเป็นอยู่นะ
อืม มันก็ยังเป็นอยู่
อ่ายังเป็นอยู่ แต่ก็คือมันเหมือนว่ามันแห้งอ่ะ
แต่ อืม
แผลมันแห้งอ่ะ
คือก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าติดเตียงนะครับ ติดเตียงเลยจนไม่สามารถทำอะไรได้
อ่า
แต่คือ
ใช่แล้วก็พออยู่อยู่มาอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็แห้งแห้ง
อืม
แล้วก็หายไปเองเลยแล้วมันหายแล้วมันก็ลอกมันหลุดไปเลยนะมันหลุดเป็นเกล็ดไปเลยแล้วก็แล้วมันก็ไม่มีเลยเนี่ยไม่มีร่องรอยไว้เลยผมก็ผมก็คิดในใจว่าพอก่อนจะนอนผมก็คิดว่าถ้าปู่มาอยู่ด้วยเนี่ยยังไงก็ต้องช่วยผมมั่งมีนะ
อืม
ให้ร่ำรวยนะไม่งั้นเดี๋ยวใครเขาจะดูถูกเอาว่าแหมแหมมีปู่มาอยู่ด้วยแล้วแบบ
อา
ไม่มีเงินมีทองไม่เห็นดีเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปู่ท่านบอกว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งปู่จะเอาทรัพย์สมบัตินะมากองต่อหน้าให้เองเลย
อืม อืม
ว่างี้นี่คือเป็นที่มาของคำว่าปู่สั่งรวย
อ๋อนี่
นะเพราะปู่เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาอ่ะสมบัติทั้งหลายเนี่ยมากองไว้เงินทองมากองให้เองใช้เลย
นี่คือที่มาเนาะ อืม
ว่างี้และตั้งกบัตรนั้นผมก็มีความเจริญมาเรื่อยๆสร้างอาสมเนี่ยหมดเงินไปห้าร้อยกว่าล้าน
เออ โอ้โฮ
ศิษยาสานุศิษย์ที่เป็นศิษย์ใกล้ชิดก็ดีหรือว่าใครที่พึ่งพาบารมีปู่เนี่ยจะรู้เลยว่าปู่ฤาษีพรหมเมธเนี่ยขอแล้วได้จริงเหรียญรุ่นแรกเนี่ยสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อืม
นะเหรียญรุ่นนี้ณโอกาสตอนนี้มีราคาเหรียญหนึ่งสองแสนกว่าบาท
โอ้โฮ เหรียญรุ่นแรกนะครับตอนนี้
อ่าแต่ก็ยังมีคนเช่าหากันอยู่ทุกวันนี้
เออ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าคือหลายๆคนบอกว่ามีเหรียญปู่แล้วสบายใจ
อืม
ทำธุรกิจก็ดีเจริญรุ่งเรืองตั้งกบัตรนั้นเราก็เลยคิดว่าทุกปีเนี่ยสร้างเหรียญปู่ขึ้นมาเพื่อโปรดญาติโยมนะโยมจะได้เอาไปเป็นที่พึ่งทางใจ
อืม ที่ด้านหลังเหรียญมียันต์โสฬสด้วย ยันต์โสฬสคืออะไรครับ?
อ่าใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยเป็นศิษย์ของหลวงปู่ตี
อืม
ปวโรวัดดอนเนรมิต
ครับ
หลวงปู่ตีเนี่ยเป็นศิษย์ของหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะดังนั้นเนี่ยผมเนี่ยเป็นศิษย์หนึ่งเดียวที่ได้เรียนยันโสรสมาในสายหลวงปู่เอี่ยมจริงๆมีมาตั้งแต่สมัยอ่ะสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช
อืม โอ้โฮ ย้อนไปเป็นพันปีเนาะเป็นหลักพันปี
อ่าใช่ คือยันตัวเนี้ยประดิษฐานอยู่บนเสาอโศก
โอ้โฮ ยันต์โสฬสเนี่ยนะครับ
ใช่
ดั้งเดิมเลยอยู่ที่เสาอโศก
อ่าอยู่ที่เสาอโศกนะแล้วก็หลวงปู่เอี่ยมเนี่ยท่านก็ไปถอดมาถอดจากอักขระมาเป็นตัวเลข
โอ้โฮ อืม ครับ
มาเป็นเลขเป็นยันบนเสาหลักเมืองก็ยังมียันโสรสประทับอยู่เพราะว่าเขาบอกว่ายันโสรสเนี่ยเอาไว้คุ้มบ้านคุ้มเมือง
อืม ครับ
เอาไว้หนุนบ้านหนุนเมืองไม่ให้ตกต่ำเพราะยันโสรสเนี่ยจะประกอบไปด้วยสามยันในในยันเดียวกัน
อืม ครับ
นะยันแรกที่อยู่ตรงกลางเขาเรียกว่าจตุโรบังเกิดทรัพย์
อืม
ชื่อก็ตรงตัวอยู่แล้วว่า
บังเกิดทรัพย์
บังเกิดทรัพย์ทั้งสี่ทิศจตุเนี่ยสี่
อืม
นะจตุโรกบาลทั้งสี่เนี่ยมาประทานทรัพย์ให้เรายันที่สองเนี่ยตีนิสิงเห
อืม
พระเกจิอาจารย์เนี่ยแต่ละองค์เนี่ยสมัยโบราณเนี่ยท่านจะเชี่ยวชาญในการเขียนยันตรีนิสิงเหกันฟ้ากันฝนกันลมกันสิ่งไม่ดีทั้งหลาย
โอ้ อืม
ใช่ไหมยันที่สามเนี่ยเป็นยัน โสรสมงคลอิทธิคุณพุทธานุภาพก็ไปทางด้านคุ้มครองป้องกันภัย
อืม
เสริมดวงหนุนดวงนะเสริมความเป็นมงคล
อืม
นะดังนั้นเนี่ย เวลาผมสร้างอะไรทั้งหลาย
อืม
ก็จะใช้ยันโสรสเนี่ยประทับไว้
พอคนเห็นหน้าเหรียญเป็นแบบนี้ครับฤาษีมีหีบสมบัติมีเงินทองอะไรต่างๆ อันนี้ช่วยเรื่องโชคลาภเงินทองอย่างเดียวไหม หรือว่ามันด้านอื่นๆด้วยครับ
จริงๆมันก็ สารพัดนะ
ครับ
นะแต่ที่เราเอาอ่ะหีบสมบัติไว้เนี่ยคือให้มันตรงกับชื่อว่า
สั่งรวย
ปู่สั่งให้รวยไงใช่ไหมก็ปู่ก็นำทรัพย์สมบัติมาประทานให้
อ่า แล้วเรื่องของมวลสารล่ะครับ มวลสารมีอะไรบ้างครับ
โอ้จริงๆเนี่ยรุ่นนี้ถือว่าทีเด็ดเลยนะเพราะว่ามวลสารเนี่ยเราจะรวมเอาเหรียญพระเกจิอาจารย์เนี่ย
อืม ครับ
เก่าๆนะ
อืม
เหรียญพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยในสมัยอ่ะยุคสองสี่กว่าๆเอามาหลอมทำเป็นแท่งทอง
อืม
และเอาไปรีดมาตีทำเหรียญนะแล้วก็
โอ้โฮ
ในเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ย
ครับ
นะก็จะมีแผ่นชนวน
อืม
วัตถุมงคลจากเกจิอาจารย์
ครับ
นะพระเกจิคณาจารย์เนี่ยท่านได้จานอักขระยันใส่แผ่นชนวนไว้
อืม
แล้วก็แผ่นชนวนนี้ไปหลอมโดยเฉพาะอาหลวงปู่มหาศิลา
ครับ
นะแล้วก็อาจารย์ประคุณสมเด็จธงชัย นะที่จานยันไว้
อืม
นะแล้วก็เอาแผ่นเนี้ยไปหลอมมาทำเหรียญ
อันนี้ท่านพอจะทราบไหมว่าท่าน ท่านเขียนอะไรหรือลงอะไรไว้
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องอะแผ่นจานของอะสมเด็จธงชัยเนี่ยนะ
ครับ
อยากจะเล่าก็ฟังหูไว้หูแล้วกันเพราะว่าผมเป็นคนเข้าไปเองนั้นแล้วก็เห็นกระตา
อา อ๋อ ครับ
นะที่ท่านจานอักขระเนี่ยนะท่านจานเนี่ยคือหัวใจพระไตรปิฎกนะแล้วก็ตัวนะผมยื่นแผ่นให้ท่านแผ่นเดียว
อืม อืม
นะ แต่ว่ามันเป็นแผ่นสามกษัตริย์ไง
ครับ
จะมีเงินทองนาค ท่านบอกว่า เอามาทีเดียวเลยก็ได้
อืม
แล้วท่านก็วางแล้วแล้วท่านก็จานเบาๆนะ แต่ว่าผมก็เพิ่งได้เห็นว่าเจ้าพระคุณสมเด็จท่านมีอำนาจจิตเนี่ยขนาดนี้
อืม
นะคือท่านจานแผ่นทีเดียวเนี่ยแต่มันทะลุไปสามแผ่นเลย นะ
โอ้
ทะลุสามแผ่นแล้วชัดเจนด้วย
เออ ทั้ง ๆ ที่ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นได้ถูกต้องไหมครับ
อ่าใช่
อืม
จานเบาๆนะ
จานเบา ๆ
อ่าใช่อันนี้เห็นกระตานะโบราณก็บอกว่าพระปิฎกกันไตกันโพยกันภัย
อืม
กันสิ่งไม่ดีนะแล้วก็เสริมมงคลบารมี
อืม อันนี้คือสิ่งที่สมเด็จธงชัยท่านได้จารอักขระลงไว้ แล้วอย่างของหลวงปู่ศิลาล่ะครับ
ใช่ ของปู่ศิลาเนี่ยเท่าที่ผมได้เห็นเนี่ยก็เป็นยันอ่ะพระเจ้าสิบหกพระองค์
อืม พระเจ้าสิบหกพระองค์ ผมก็ถือว่านี่เป็นพระเกจิในปัจจุบันนะที่
ใช่
ที่มีส่วนร่วมในการจัดสร้างเหรียญขึ้นมา แล้วก็บรรดา พระเกจิครูบาอาจารย์ที่มาในวันนั้นเนี่ย จริงๆมากันหลายท่านนะครับ
เกจิอาจารย์เนี่ยรวมแล้วยี่สิบสี่องค์
บรรดาเกจิที่มาทั้ง ยี่สิบสี่ ท่าน ยี่สิบสี่ รูปเนี่ย ถือว่าเยอะแล้วแต่เหรียญเนี่ยก็มีหลายแบบหลายหน้าเหมือนกัน
คือจริงๆต้องบอกงี้ว่าการที่ผมสร้างเหรียญรุ่นนี้
อืม
ไม่ได้หวังร่ำหวังรวยหวังอะไรเลย
ครับ
นะเพราะว่า ผมเบ็ดเสร็จแล้วนะการจัดพิธีเนี่ยใช้เงินสามล้านบาท
โอ้โฮ
แต่เชื่อไหมว่าการจำนวนการจัดสร้างเนี่ยน้อยมาก
เออ
ต่อให้หมดเนี่ยก็ยังได้เงินไม่ถึงล้านเลย
ครับ เออ <chuckles> ไม่ถึงล้านด้วยนะ แต่ว่าใช้เงินในการทำพิธี สามล้านนะ
อ่าใช่
อ้าว แล้วทำเพื่ออะไรอะครับ
อ้าวโยมมีศรัทธาใช่ไหมเอาของดีไปขึ้นคอเนี่ย
ครับ อืม
ให้มันได้ของดีจริงๆไง
อืม
ให้มันสมกับศรัทธาที่โยมมาให้มันสมกับศรัทธาที่ท่านได้มีนะ
อืม อืม
นี่แหละเขาเรียกว่าผู้ที่ทำก็บริสุทธิ์ใจทำ
ครับ
ผู้ที่รับก็บริสุทธิ์ใจรับ
อืม
นะเมื่อความบริสุทธิ์มันปะทะกับความบริสุทธิ์เนี่ย
โอ้โฮ
นะมันก็จะเกิดพลังที่บริสุทธิ์ขึ้นมา
เออ อันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งนะ อย่างที่ฤาษีท่านบอก มันมี มีนาฏอะไรบ้างครับ มีเยอะมากนะ
จะมีอ่ะเหรียญเงินหน้ากากทองคำเหรียญนวะหน้ากากเงิน
อืม
อ่ะองค์เนี่ยเป็นอ่ะทองทิพย์อย่างเงี้ย
ครับ
ในอย่างนี้อ่ะข้างทองทิพย์เหรียญทองแดง
อืม
นะข้างทองทิพย์องค์เงิน
ครับ
เพ้นสี
เพ้นสี
เพ้นสีเสมือนจริง
อืม
แต่ที่สำคัญนี่จะเป็นอ่ะเหรียญปีกเครื่องบิน
อ๋อ เหรียญปีกเครื่องบินนะ
อ่ะปีกเครื่องบินนี่หมายความว่าไง เบา
อืม
นะแต่แข็งแกร่งอาจจะมีทุกข์เยอะๆนะมีปัญหาเยอะๆจากหนักกลายเป็นเบา
ครับ ทำไมถึงเรียกว่าเหรียญปีกเครื่องบินนะครับ
ก็มันเป็นเนื้อเดียวกับปีกเครื่องบินที่
โอ้นะ นี่คือเนื้อเดียวกันเลยนะคุณผู้ชม
ที่ทำเครื่องบินน่ะ
ไหนผมจับได้ไหมว่ามันเบาจริงอย่างที่ท่านบอกไหม เออ เบาจริงนะคุณผู้ชม นี่คือ อ่า วัสดุเดียวกับปีกที่ทำเครื่องบินนั่นแหละ
ใช่หลายๆคนเล่นพุทธคุณแต่รุ่นนี้ทั้งพุทธศิลป์พุทธคุณคือพร้อม
โอ้โห นี่คือครบเลยนะพุทธศิลป์พุทธคุณ
ใช่ พิธีใหญ่มวลสารดีนะการจัดสร้างละเอียดยิบความสวยงามออกมาสมบูรณ์แบบ
อืม อืม เออ ฤาษีครับ ผมมีข้อมูลหนึ่งมาก็คือก่อนหน้านี้อย่างที่ฤาษีบอกว่ามันมีการสร้างเหรียญปู่เนี่ยมาทุกปีอยู่แล้วนะ ในช่วงก่อนพิธีไหว้ครูเนี่ย มีบางคนเนี่ยบูชาเหรียญรุ่นก่อนๆนะ เขาถูกรางวัลแบบรางวัลใหญ่ สามสิบ ล้านเลยก็มีครับ
อามี
เออ
รางวัลที่หนึ่ง
อืม
เมื่อเร็วๆนี้ก็ยังมีอยู่นะพูดง่ายๆว่าให้ศรัทธามันแก่กล้า
อืม
นะเมื่อศรัทธามันแก่กล้าเนี่ยเหมือนเราปลูกต้นไม้ลงไปแล้วเนี่ย
ครับ
เราปลูกอย่างดีปุ๋ยรดน้ำพรวนดินอย่างดีสิ่งที่เรารอคือการเจริญเติบโตดอกผลของมัน
ฤาษีเณรพอจะเล่าเรื่องของปาฏิหาริย์ของบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่เคยบูชาเหรียญไปก่อนหน้านี้ได้ไหมครับ
ก็มีมีจริงๆมีเยอะนะเพราะว่าอ่าคนที่เอาเหรียญไปใช้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะบางคนเนี่ยเครื่องบินตกยังไม่ตายเลยนะ
อืม อืม รอดนะ
นอนโรงแรม
ครับ
เขาบินมาจากอ่าสิงคโปร์
อืม
นะแล้วก็มาพักในเมืองไทยแล้วคราวนี้เขาก็มางานไหว้ครูนี่แหละ
อืม
ก็ได้รับเหรียญไปเขาก็กลับไปคราวนี้ไปขึ้นเครื่องแล้ว กำลังจะถึงสนามบิน
อืม
กำลังจะไปขึ้นเครื่องเนี่ย คือเขารู้ว่าอ๋อลืมลืมเหรียญปู่ไว้กลับไปเอาที่โรงแรม
ครับ
นะก็ไปขึ้นเครื่องไม่ทัน
ตกเครื่อง
อ่าตกไฟนั้นไป
อืม
ไฟนั้นเครื่องบินตก
โอ้โฮ ก็ถือว่ารอดชีวิตไปได้
อ่าใช่
นี่ก็จะบอกว่ามันจะบังเอิญก็ไม่ใช่นะ อันนี้คือเหมือนปู่ท่านก็เตือนบอกไหมครับ อันนี้คืออย่าง
ก็คือว่า
ท่านบอก
มันมันอาจจะว่า อาจจะฟุกก็ได้
อืม
นะแต่ยังไงเราก็ รอดเพราะมาเอามาเอาเหรียญน่ะ
แต่รอดชีวิตเลยนะเออ แต่รอดชีวิตเพราะว่าลืมเหรียญปู่ไว้นะ
คือส่วนมากเนี่ยเรื่องโชคลาภเนี่ย
อืม
ทำธุรกิจเนี่ยอันเนี้ยมีแน่นอนนะเพราะว่ามีหลายๆท่านเนี่ยเอาปู่ไปเนี่ยไปแฝงไว้ที่โรงงานที่ทำธุรกิจนะนะมีอยู่โรงงานหนึ่งเกิดไฟไหม้
ครับ
นะเกิดไฟไหม้โรงงานไหม้ตั้งแต่ข้างนอกไง แต่มันไม่ไหม้เข้าถึงข้างใน
อืม
มันไม่ไหม้ถึงไอ้ที่ประตูที่มีเหรียญแฝงนะ นะ
อืม
คือไฟยังไงมันก็ไม่
ไม่เข้ามาข้างใน
ไม่เข้าข้างใน
เออ
นะเออแต่คนที่อยู่ข้างนอกอ่ะมองไปเห็นว่าเหมือนกับว่ามีมีปู่อ่ะยืนพัดอยู่
เออ พัดไม่ให้ไฟเข้ามา
อ่าใช่อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะ
เออ อาความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม
คือเขามาเล่าให้เราฟังบางคนแฝงแฝงเหรียญปู่ไปเนี่ย
ครับ
ไหว้พระสวดมนต์อาราธนาปู่ทุกวัน
อืม
นะอันนี้เหรียญรุ่นเก่านะ
ครับ
เขาบอกว่าขึ้นหลังรถทั้งแถวว่าลมมันก็พัดหูนะ
อืม
อยู่ดีๆมันได้ยินได้ยินว่า ให้ซื้อเลขเนี้ยเขาลงไปก็เจอลอตเตอรี่เลขเนี้ย
อืม
แล้วก็ซื้อบางคนถูกเป็นร้อยใบก็มีนะ
โอ้โฮ อา พอ พอแขวนเหรียญไว้นะ แต่เหรียญรุ่นเก่า ๆรุ่นก่อนนะ
อ่า ใช่
ลมพัดผ่านหูมาบอกเลข
ไอ้คำว่าปาฏิหาริย์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่า บางทีเราเราคุยแล้วแบบว่าเหมือนเราขี้โม้อะนะแต่เราไม่ได้โม้หรอกเพราะว่าเขามาเล่าให้เราฟัง
อืม อา เขามาบอกเล่านะ
นะเออ
อืม
บางอย่างเขามาเล่าให้เราฟังเงี้ยบางคนเนี่ยได้โชคใหญ่ๆเนี่ยมาเจอมือผมนะ
ครับ
เอาเงินมาถวายทีละสองแสนสามแสนเลยนะ
เออ
ผมบอกเอ้าโยมถวายด้วยเรื่องอะไรเพราะผมจะไม่รับเงินใครแบบมั่วซั่วอยู่แล้วไงใช่ไหมก็ถามว่าโยมมาถวายเรื่องอะไร
ครับ
ได้โชคปู่ให้โชคจ้ะ
อืม
นะ ก็บางคนถูกเรานิดหนึ่งก็มาถวายเป็นล้านก็มี
อืม เออ ถ้า ถ้าเขาไม่ได้จากที่นี่ไปหรือปู่ให้เนี่ย เขาจะมาถวายทำไมล่ะคุณผู้ชม
อ่าใช่
เออ มันก็เป็นเรื่องที่เหนือคำอธิบาย อธิบายยากนะ แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็ผ่านการบอกเล่าจากลูกศิษย์ลูกหาเขามาเล่าให้ฤาษีเณรฟังนะ
อ่าใช่
พอพูดถึงเรื่องเหรียญปู่สั่งรวยครับ มันพิเศษและใหญ่กว่าทุกครั้ง มีบรรดาพระเกจิอาจารย์มากว่า ยี่สิบสี่ รูป ยี่สิบสี่ ท่านเนี่ย ทำไมมีเหตุผลอะไรลึกๆไหมครับ ว่าทำไมต้องนำพระเกจิมามากมายขนาดนี้
คือจริงๆแล้วเราคิดในใจว่าเอาเกจิองค์นั้นก็เก่งองค์นี้ก็เก่งเพราะถ้าเก่งกับเก่งมาเจอกันเนี่ยมาเสกเหรียญรุ่นเดียวกันเนี่ย
อืม
เหรียญรุ่นนี้มันต้องมีอานุภาพมากนะด้วยความเราศรัทธาในพระคณาจารย์แต่ละองค์
ครับ
นะเรารู้เกียรติศัพท์มาอธิษฐานจิตปลุกเสก
อืม
แต่ว่า ท่านจะเก่งขนาดไหนก็แล้วแต่ถ้าพื้นฐานคือว่าถ้าเหรียญเนี่ยสร้างไม่ดี
อืม
มันก็ไม่ขลังนะ
อืม
โบราณเขาว่างี้
อืมเหรียญ
นะ
เหรียญต้องสร้างมาดีด้วย
มันต้องสร้างจากทำไมถึงต้องใช้ชนวนที่มันศักดิ์สิทธิ์ความขลังอะไรอย่างเงี้ยต้องเลือกโลหะอะไรอย่างเงี้ยโบราณก็บอกว่าของมันต้องดีซะก่อนนะเกจิอาจารย์ท่านมาท่านมาอธิษฐานจิต
อืม ครับ
นะเสกเพื่อให้สิ่งที่ขลังแล้วขลังขึ้นไปอีก
สุดท้ายลูกศิษย์ลูกหาที่มาเช่าบูชาเหรียญปู่สั่งรวยไปให้ฤาษีท่านเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะได้อะไรกลับไปครับ
เหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยผ่านพิธีพุทธาภิเษก
อืม
ใช่ไหมเราจะเห็นเลยว่าพระพุทธคุณเนี่ยล้ำเลิศขนาดไหนมันมีว่าถ้าเราอยากให้ท่านเสริมเรื่องเงิน
ครับ
ก็ใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์
อืม
นะเรียกเงินเรียกทองนะถ้าจะให้ท่านคุ้มครองป้องกันภัยก็แขวนไว้ที่บ้าน
อืม
นะแขวนไว้หน้าหิ้งพระก็ดีหน้าประตูทางเข้าก็ดีหรือว่าใครค้าขายก็แขวนไว้หน้าร้านหรือหน้าตู้ขายของก็ดี
อืม ครับ
หรือว่าแม้กระทั่งว่ายามเรานอน
อืม
เอาเหรียญไว้ใต้หมอนนะ
อืม
เสริมความเป็นมงคลจะได้นอนหลับฝันดีเทวดาให้พรอวยชัย
ตอนนี้เหรียญยัง ยังไม่ได้ถูกปลุกเสกหรือว่าเข้าพิธีพุทธาภิเษกนะครับ
จะจัดพิธีเสกใหญ่
อืม
ในวันที่ยี่สิบเก้ามกราคม
อ่า ยี่สิบเก้ามกราคม
นะพูดง่ายๆว่าผมอ่ะให้ข้อจำกัดอ่ะพิธีนี้ว่าเป็นพิธียกดวงเศรษฐี
ยกดวงเศรษฐี
ใช่เพราะว่าหากแม้นว่าท่านใดมีโอกาสนะก็เรียนเชิญมาเข้าร่วมพิธี
อืม
นะพระที่ท่านมานั่งปรกอธิษฐานจิตเนี่ยท่านก็จะเสกคนเสกของและเสกรถด้วยอ่ะมีพระมหานาคมาเจริญพุทธมนต์พุทธาภิเษก
อืม อืม
สวดยกดวงให้กับคนที่มาเข้าพิธี
คุยกับฤาษีเณรท่านมาแล้วนะครับ ก็ได้บอกเล่าเรื่องราวบางส่วนมาแล้วนะครับ แต่บางอย่างก็ควรที่จะบอกเล่าด้วยบุคคลอื่นนะ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่นนท์ครับ เป็นลูกศิษย์ของฤาษีเณรนะครับ สวัสดีครับพี่นนท์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่นนท์ยืนอยู่หน้าตู้วัตถุมงคลแบบนี้ แน่นอนว่าได้เห็นเหรียญปู่มาหลายรุ่นแล้วแหละ
ครับ
นะ แล้วก็ได้เจอกับผู้คนมากมาย ฤาษีแกเคยบอกกับผมเลยนะว่าบางคนเนี่ยรอดชีวิตได้ด้วย
ครับ
อันนี้มันเรื่องจริงไหมพี่ที่
เรื่องจริงครับเรื่องจริงแม้กระทั่งตัวผมเองก็เช่นเดียวกันผมเองก็เจอมาแล้วครับ
เออ อืม เป็น เป็นประสบการณ์ของพี่เอง
ใช่ประสบการณ์ผมเองไปต่างจังหวัดนะไปต่างจังหวัดแล้วทีนี้ช่วงคาบเกี่ยวที่ว่าไฟแดงอะเนาะมันจะ
อืม
มันต้องเหลืองแล้วก็แดงใช่ไหมครับแล้วเราเข้าใจผมมาเข้าใจว่าเขาต้องผ่านเขาต้องไปนะเขาต้องข้ามเลยไอ้ผมก็เต็มที่เลยอัดไปเต็มที่เลย
ครับ อืม อืม
ซึ่งไปถึงแล้วเขาเบรกเขาเบรกใช่
เบรกเบรกกระทันหันเลย
เบรกกระทันหันเลยอ๋อทำไงล่ะทีเนี้ยครับเขาไปไปครึ่งทางแล้วไอ้ฝั่งซ้ายก็รถบรรทุกไอ้ฝั่งนี้ก็รถกระบะทำไงล่ะทีเนี้ย
อืม อืม จะจะชนก็ชนแน่ จะเบี่ยงซ้ายขวาก็ชนอีกอยู่ดีอ้าวแล้วทำไงล่ะพี่แบบนี้
แน่นอน ชนแน่นอนครับ ผมก็ร้องบอกปู่เลยปู่ครับซึ่งตอนนั้นผมใช้เหรียญปู่เป็นสมบัติเศรษฐี
อืม
เออสมบัติเศรษฐีเรียกปู่ลั่นเลยผม
อืม
อยู่กลับกลายเป็นว่าไม่ชนเลยนิดเดียวเอง
เบรกทัน
เบรกทันเบรกอยู่ซึ่งไม่น่าไม่น่าเชื่อว่าจะหยุดได้
เออ
นี่ประสบการณ์โดยตรง
เออนี่นี่อัศจรรย์เหมือนกันนะพี่พี่เชื่อเลยไหมตอนนั้นว่าเป็นเพราะปู่ช่วยไว้
ครับครับ เชื่อผมเชื่อ บารมีปู่แน่นอนครับไม่มีไม่ไม่ได้นึกถึงอะไรปู่เรียกปู่ลั่นเลยส่วนเรื่องการสูญเสียในส่วนของของผู้ที่
อ่ะตัวพี่เองมีไหม
ตัวผมใช่ไหมครับก็มีในส่วนของแฟนผมเอง นะครับเขาเป็นโรคนะเป็นโรคคือเป็นโรคร้ายทีนี้ว่ายังไงก็ไม่ไม่ไม่น่าจะรอดคุณหมอก็บอกไม่น่าจะจะรอดแต่ว่ามันมีช่วงนึงที่ว่าเป็นหนักมาก
เออ
ครับผมก็ได้ มาบนบานโบกปู่ บอกปู่ขอความเมตตาท่านให้ท่านเมตตาว่า ให้ต่ออายุช่วยให้เขา ดีขึ้น
อืม
นะซึ่งก็ก็ก็ดีขึ้นก็อยู่ทุกวันนี้ครับซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับเป็นสิ่งที่ปู่ท่านเมตตา
อืม เออ เหรียญรุ่นฤาษีสั่งรวยเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่แบบครับพี่กี่รายการ
มีหกรายการ
หกรายการ
ครับรายการที่หนึ่งนี่จะเป็นเนื้อเงิน
อืม
นะเนื้อเงินเป็นหน้ากากทองคำ
ครับ
ขอบทองคำแท้
อืม
นี่สร้างตามจองนะตามจองราคาก็
อืม
สองหมื่นแปดพัน บาท
อืม
นี่คือรายการที่หนึ่ง
ครับ
ครับรายการที่สองนี่เป็นเนื้อเงินลงยา
อืม
แต่ว่าลุ้นลงยานะว่าสีแดงจะได้สีแดงสี
อ๋อ
น้ำเงินสีเขียว
อ่า
นะจะมีสาม สามสี
ครับ
ครับนี่คือรายการที่สอง
อันนี้เท่าไหร่ครับพี่
อ่ารายการนี้อ่า สามพันห้าร้อย บาทนะรายการที่สามนี่เป็นปีกเครื่องบินนะครับลงยาเพ้นสีเสมือนจริงอ่าเพ้นสีเสมือนจริงรายการนี้ก็ราคาหกร้อยเก้าสิบบาทส่วนรายการที่สี่ครับปีกเครื่องบินประกบสามชิ้นนะองค์และก็ขอบนะเป็นเนื้อทองทิพย์นะ
อืม
ซึ่งซึ่งขอบนี้ก็เป็นเนื้อทองทิพย์องค์ก็เป็นเนื้อทองทิพย์
ครับ
ครับนี่รายการนี้ก็สี่ร้อยเก้าสิบบาทรายการที่ห้าจะเป็นทองทิพย์ลงยานี่ลุ้นงานสี
ครับ
ครับเป็นลุ้นงานสีจะเป็นสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวอ่านี่ก็ลุ้น
อืม
ครับลุ้นสีครับราคารายการที่ห้าราคาสองร้อยหกสิบบาทแล้วก็รายการที่หกนี่เป็นลุ้นโชคซึ่งเป็นยกลัง
ยกลัง
ใช่ลังหนึ่งก็จะมี
เออ
ห้าสิบองค์
ส่วนใครใครจะได้อะไรไปก็ก็ไปเปิดกล่องลุ้นลุ้นเอาก็เหมือนพวกกล่องจุ่มกล่องสุ่มอะไรพวกนี้นะพี่เป็นแบบนั้นนะ
จะลุ้นจะคละฮะ ถูกต้อง ถูกต้องครับครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เออแต่นี่มาในรูปแบบของเหรียญ
ใช่ครับใช่
อย่างนี้คนที่เขาจะมามามาเช่าบูชาเนี่ยพี่ต้องมาที่อาสมอย่างเดียวไหมครับ
อ่าอ่า walk in ได้ที่อาสมได้เลยนะ
อืม
walk in มาที่อาสมก็มาจองได้เลยแล้วก็อ่าในส่วนของผู้ที่ให้จัดส่งก็จะมีค่าจัดส่ง
อืม
นั่นแหละครับเพิ่มมานะครับในส่วนของจองออนไลน์ก็ตามศูนย์พระทั่วประเทศ
ถ้าอยากจองโดยตรงกับอาสมฤาษีเณรต้องจองที่ไหนครับ
อ่าทำโดยตรงเลยใช่ไหมครับโดยตรงก็มาที่อาสมเลย
ครับ มาที่อาสม
ใช่ครับ walk in มาได้เลยครับมาที่โต๊ะวัตถุมงคล
อืม อ่าก็มาเจอกับพี่นนท์นี่แหละนะแล้วก็ตามกลุ่มตามอะไรมีไหมพี่
ครับ ครับ ได้ครับมาได้เลย ในกลุ่มมีกลุ่มปู่ฤาษีพรหมเมธนะซึ่งซึ่งจะมีรายละเอียดรายชื่อของศูนย์จองต่างๆอยู่ในนั้น
อ่า ผมคุยกับพี่นนท์วันนี้เนี่ยเอ่อเหรียญปู่สั่งรวยเนี่ยยังไม่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกนะพี่พิธีเนี่ยจะเกิดขึ้นปีหน้า
ยังครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบ เก้า ในวันที่
ครับผม
ยี่สิบเก้า มกราคม
ใช่ครับ
ในวันนั้นเนี่ยพี่นนท์พอจะบอกได้ไหมว่ามันมีอะไรที่ทำให้อยากให้เหล่าลูกศิษย์หรือว่าคนที่อาจจะยังไม่ได้เป็นลูกศิษย์นะ
ครับ
เดินทางมาที่นี่
ครับ ในในวันที่ ยี่สิบเก้า มกรานะครับ ก็จะมีพิธีก็คือว่ามาเช้าเช้ามาเช้าสักแปดอย่าให้เกินแปดโมง
อืม อืม
ซึ่งวันนั้นจะมีพิธีบวงสรวง
อืม
อ่าบวงสรวงโดยอ่าพระอาจารย์ราชานาริโย เสร็จแล้วก็เขาเรียกว่าทำพิธียกดวงเศรษฐี
อืม
นี่แหละผู้ผู้ที่มาร่วมพิธี
เป็นพิธีสำคัญของอาสมฤาษีเณรด้วยนะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เออ แล้วก็คือช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเข้าสู่พิธีพุทธาภิเษกแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออในตอนนั้นก็จะมีเหล่าเกจิพระอาจารย์อะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายนะ
โอ้เยอะแยะมากมาย ใช่
และนี่คือเรื่องราวของอาสมฤาษีเณรครับที่กำลังจะมีพิธีพุทธาภิเษกครับปลุกเสกเหรียญปู่สั่งรวยครับก็อยากเชิญชวนครับให้คุณผู้ชมมาเพราะว่าไม่กี่ครั้งในชีวิตหรอกครับที่เราจะได้ร่วมพิธีที่มีความศักดิ์สิทธิ์แบบนี้แล้วก็ได้บูชาวัตถุมงคลครับอย่างเหรียญปู่สั่งรวยซึ่งผ่านพิธีในวันนั้นเลยนะอย่างที่ฤาษีเณรท่านเน้นย้ำนะครับว่าพิธีในวันนั้นเนี่ยไม่ได้ปลุกเสกแค่เหรียญครับแต่ปลุกเสกตัวบุคคลที่เช่าบูชาด้วยและนี่คือเรื่องราวของอาสมฤาษีเณรครับและเหรียญปู่ฤาษีสั่งรวยที่เรื่องนี้ต้องรู้อยากให้คุณได้รู้ครับ